สวัสดีครับอยู่กับช่อง Gun Channel นะครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณยาย
ผัดเปรี้ยวหวาน
ส่วนผสมก็จะมี
นี่
กุ้งตัวตุ
กุ้ง
<laughs> ผัดเปรี้ยวหวานทะเลจ้ะ
เราไม่ชอบแบบเราเราไม่ชอบแกะแค่หางเราแกะหัวด้วย
เราชอบกินหัวกุ้ง บ้านเราชอบกินหัวกุ้งเราก็ไม่เอาทิ้ง
<laughs> เออ
มี
เนาะ เป็น
สับปะรด
ได้กินได้เลย
<laughs>
ทดสอบสิเปรี้ยวไหม หวานสับปะรด
เออ
สับปะรดพริกหวาน
เนี่ยพริกหวานอยู่นี่
เนี่ย
นี่นี่
มะเขือ พริกเหลืองอีก
นี่แตงกวา
แตงกวา
หอมหัวใหญ่
หอมใหญ่
เครื่องปรุงแล้วก็มีกระเทียม ต้นหอม
แล้วก็มี
ซอสพริกจ้ะ
แล้วก็มี
มีกุ้ง
โอ้นี่ไงเยอะเลย
เครื่องปรุง
น้ำตาล
น้ำตาล
ชูรส
ชูรส
น้ำ
ซอสฝาเขียวซอสปรุงรสฝาเขียวจ้า
อันนี้ซอสฝาเขียวไม่ได้
ครับลูกไป
ซอสฝาเขียว
เอ๊
อ่าฮะ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
ซีอิ๊วขาวน้ำมัน
ซีอิ๊วขาว น้ำมัน
น้ำปลา
น้ำปลา
โอเค
โอเคเราทำกันเลย
ไป เอาไปเป็นถือกล้องไป
เราไม่อยากคัดแล้ว
จะใส่น้ำมันลงไปเลย อืม
โอเค
โอเค
ยายใส่น้ำมันลงไปแล้ว
เดี๋ยวน้ำมันร้อนเราก็จะใส่กระเทียมลงไป
เทสก่อนนะครับผม
เออร้อนแล้ว
ว้าว มาเลย
เดี๋ยวไปเป็นนั่นได้แล้ว
อ๋อ
มาแล้วก็หอมอีกแล้ว
อือหือ โอ้ขอตัวหอมหอมหอม จ้ากระเทียมใส่โอเคแล้ว
โอ้เอาโอเคเลยใส่
อือหือ
เกลือ
โอ้
โอ้ใส่
ใส่
เลย
เลยใส่เลย
เลย
โอ้โห
มามา มายายมายายช่วยยายช่วย อืม
โหกุ้งตัวใหญ่มาก
ใส่กุ้งอย่างเดียวก็จะเต็มกระทะแล้วเนี่ย
ละอุใส่มือหนูเลย
นี่เราใส่มือหนูเลยจะเด็นใส่เลยป่ะลูก
นักรบต้องมีแบบนี้นะจ๊ะ
เอ๊ะมันธรรมดาอยู่แล้วยายก็ทั้งตัว
โอ้โหหัวกุ้งมันมาก พี่เวนเอาเตรียม
กินแล้วครับ
หยอกเครื่องอันนี้มาผัดเลย
เอาผักใส่ก่อนเลย
เอาใส่อะไรบ้างครับ
เอาที่แข็งแข็งใส่ไปเลย
หอมหัวใหญ่
อ่าเรียงมาเลยลูกหัวหัวยาย
อืม เลยเดี๋ยวทำ อื
แตงกวา
ม
ลำเลียงลงไป
ครับผม
พริกเหลือง
อืม
สีสันเติมสีสันด้วยพริกเหลืองสิ
อืม เอาเอาเอาทางสับปะรดมาสับปะรดสับปะรดตรงนี้นี่สับปะรดตรงนี้ อืม
ทางสับปะรด
ครับผม อ่า เออโอ้โห
เพิ่มสีสันเติมด้วยสับปะรด้
โอ สวยขึ้นมาแล้ว
หอมหอม
อื ม อืม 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 ทีนี้เราก็
เครื่องปรุงมาเลย ซอสเขือ
อืม
ซอสฝาเขียว
อืม
สามพริก
เอาละ
ตามใจชอบบ้านใครชอบกินก็ใส่พริก บ้านนี้ก็ชอบกิน
โอเค
รอแล้วนะ
อื
โอเค
ม
กินแล้วที่ได้หน่อยลูก
เยอะเยอะหน่อย อืมหอย
โอเคหนึ่งช้อน
อืมตามไปด้วยน้ำมันหอยเอาใส่เลยใส่เลยลูก
ลงไปดีกว่า
โอ้
น้ำตาล
น้ำตาลสองช้อนเลย
แล้วมันต้องอะไรนะต้องเปรี้ยวหวาน
ต้องหวานจ้ะเปรี้ยวหวานจ้ะ
เออ
โอเค อืม อืมหอมแล้วหอมแล้ว
เพิ่มสีสันด้วย
อืม อืมอืมอืม นี่ไงสีสัน
อืม
ตามใจชอบ
เยอะเลยเยอะเลยจะได้สวย
อืม อืม อืมอืม
เออ
เอาปืนก็ไปต่อเลโก้ต่อ
ยังไม่ไปไหน
ดูยายก่อน นี่อันน่าอร่อยมากเลย
อืม
แค่นี้ก็จะหมดแล้วนะเล็ก
ใช่
หนึ่งอย่างก็จะได้ผัดเปรี้ยวหวานแล้ว
สองอย่าง
สองอย่าง
ก็มี ต้นหอมกับ
พริก
เทศ
แดงพริกเหลืองเหมือนกัน
อืมใช่ ให้เดือดดีๆก่อนแล้วเราก็จะใส่พริกลงไป พริกหวานลงไป
มะเขือเทศหมดแล้วเหรอยาย
หมดแล้ว สวยแล้วเนาะเนี่ย อื
ไม่เท่าไหร่
มเอาเหรอ
ต้องมามะเขือเทศต้องสวยด้วย ดีเลยจะได้ใส่สีแดง
เปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวกำลังดี
หวานจ้ะ
ยังไม่หวาน ขอคน หวานหน่อย เออนำมะเขือเทศใส่เลย
ครับ
เพิ่มสีสันด้วยสีแดง
อืม
หมดเลยลูก
เทศมา
อืม
อืมโอ้โห สุดๆเลย สวยไหม สวยมากยังไม่ใส่นั้นนะเดี๋ยว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้อันนี้สุกก่อน
เดี๋ยวนี้สุกก่อน
อืมเดี๋ยวนี้ได้กุ้งตัวโตมากใช่
อืม อืม
เพิ่งซื้อมาจากร้านเลย
คงไม่สังเกตหรอกมั้ง
อื
หรือมีน้องตัวเดียว
ม
หนูเคยกินยังผัดเปรี้ยวหวานเลย
อืม
เดี๋ยว
เคยที่ลูกหนูว่าเคยยายทำให้เรื่อย
แต่หนูจะกินหรือเปล่า
อืมอร่อย อร่อยมาก อืมอืมอืม ยายชอบกินอยู่แล้วผัดเปรี้ยวหวาน
ด้านล่างให้แม่ดูหน่อยสิ วันนี้หนูไปทำอะไรมาครับลูก
ฮะ
วันนี้หนูไปทำอะไรมา
ไปเรียนพิเศษมาครับ
ไปเรียนพิเศษมาวิชาอะไรบ้างครับ
มีวิทย์คณิต อังกฤษแล้วก็ไทยครับ
อืมครับ หนูมีหนู
เรียนโรงเรียนอะไรครับ
เรียนพิเศษเฉยๆไม่ได้เรียนที่
เรียน เรียนพิเศษ
เหรอ
โรงเรียน
โอ้
เรียนที่อะไรนะ
กวดวิชาเหรอลูก ชำนาญกวดวิชา
อืมเดือดดีจัง อืมดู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  อืม
ดูไม่ดูว่าโอ้โห
อื ม อืม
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 เยอะ
อืม
โอเคน้ำผักมาเสร็จแล้วเนาะ
อ่าแล้ว ต้นหอมมาใส่ลูก
ปิดท้ายด้วย
หมดแล้วใช่ไหม
ต้นหอมผักชี
หมดแล้วใช่ไหมครับ
โรยเลยจับมาโรยเลยอืม
มีนก
อืม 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 อืม
น่ากินมาก
อืม
แค่กุ้งตัวเดียวก็สุกแล้วลูก
หนูจะกิน
โอเค เอาลงเลย
โอเคแล้วลงแล้วจ้ะอ่า
มาแล้วนะครับฝนก็ตกที่เรียบร้อยแล้ว
พร้อมกับ
พร้อมกินแล้ว
กับอะไรเมนูอะไรครับ
ผัดเปรี้ยวหวาน
โอ้ น่ากินมาก ช้อนดีๆครับ
วันนี้ยายมั่งละ
วางช้อนเฉยๆเดี๋ยวจะได้ไม่บังแม่
ยายก็เต็มเต็มเลยก็คือ
ผัก
ผัก <laughs> นี่
เต็ม
เต็มเลยก็คือผักยายอ่ะ ถ้ามีสับปะรดแล้วยายนึกถึงแต่เปรี้ยวหวาน
อร่อยเลย
อร่อยแล้วเหรอ อืม
เรากินท่ามกลางบรรยากาศสายฝน โปรยปลาย ใช่ไหมลูก
วันนี้ได้จับแม่อึ่ง ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้ว เพราะหนูใส่มันเป็นเวลาประมาณ หนูใส่มาประมาณสี่กว่าชั่วสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
แม่ก็
กลับบ้านมาอีกก็ประมาณห้าชั่วโมงแล้วใส่มาห้าชั่วโมง เอาอยากกินรัวๆเลย
เป็นไงบ้างครับคุยไหมครับ
อืม
อืม ก็อร่อยเหมือนเดิมนะ
จะลองกินแตงด้วยครับ
อืม
กุ
อะไรให้รสอะไรบ้าง
เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวหวานใช่ไหม
เปรี้ยว
ก็ต้องมีเปรี้ยวมีหวาน เปรี้ยวสับปะรด
ยึดไว้ โอ้ เกือบไปแล้วครับอุ้ย ไม่เกือบเป็นไปแล้ว
น้ำใส่มั้งสิลูก
อืมใส่แล้ว
อืมน้ำอร่อย กินรัวๆเลยเหรอยายอะนะ เดี๋ยวขอกุ้งตัวหนึ่ง ตัวเบิ่มเบิ่ม
อืม
<laughs> นี่ไง
ตอนนี้ตากล้องก็เริ่มหิวมาก เพราะวันนี้ตอนเที่ยงเรากิน ก๋วยเตี๋ยวมา
อิ่มมาก
อืม มีก๋วยเตี๋ยวมาใช่
หนูอิ่มแล้วนะยายอิ่มยัง
ยายยังไม่หมดเลยยายต้องกินให้หมดยายอร่อย
ไม่มีอะไรจะคุยแล้วอ่ะ
อืม
ไม่มีอะไรจะคุย
อ๋อก็คุยสิครับ วันนี้หนูไปไหนมา
วันนี้หนูไปไหนมาบอกยายเถอะ
หนูไปเรียนพิเศษมา
อือหือ ต่อไปหนูก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้วนะ
เนอะ หนูมีเพื่อนใหม่อีกแล้วเหรอ
มี วันอาทิตย์อาจจะไม่มีคลิปใหม่นะครับ
อืม
ส่วนใหญ่
อาจจะได้คลิปนึงตอนเย็นไง
อาจจะ
ว่าเรียน
แล้ว
ได้คลิป
พิเศษหนู
เราก็กลับ
นึงตอน
ก็ไม่ใช่
มาบ้านอย่างนี้เนี่ย
เย็น บางวันก็ไม่ได้
อืม
อืม
บางวันก็ได้ เดี๋ยวพยายามจะถ่ายคลิปวันเสาร์ให้ได้เยอะๆเนาะ
อย่างน้อยก็ให้ได้อาทิตย์ละสองคลิปเนาะ โอเคไหม
ลงให้สม่ำเสมอ
ครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกด subscribe ให้น้องปืนนะ
ครับ ถึงร้อยเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้น้องปืนต้องการยอด subscribe
ถึงร้อยเท่าไหร่
และยังไม่ถึงสามร้อย
เอ๊ะกดให้ด้วยนะ
ดูน้องปืนก็อย่าเลื่อนผ่านแค่กด subscribe ให้น้องปืนขอร้องสิ please ใจน้องปืนด้วยนะ
ขอดูผู้ติดตามหน่อย
อ๋อไม่ดูไม่ดูเดี๋ยวแม่จะทำให้
เลขสองสามคำเลขสอง
ถ้าดูน้องก็อย่าเลื่อนผ่านน้องบอกสิ ใกล้ๆกล้อง อ้อนผู้ชมก่อน ถ้าดูน้องปืนก็อย่าเลื่อนผ่านน้องปืนนะพูดสิ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
พูดสิครับ
เอ๊ะ
พูดว่าไง
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
บอกว่าถ้าดูน้องปืนก็อย่าเลื่อนผ่าน
เบลเบล
ให้กำลังใจกดอะไรนะ
กด subscribe ให้น้องปืน
กด subscribe ให้น้องปืน
น้องปืนด้วย
ถ้าผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน จะให้พี่ๆน้องๆ request มาว่าอยากจะให้ไปเที่ยวที่ไหน ต้องไปให้ถึง
เหรอ
ไม่เอาเมืองนอก เอาแค่ในประเทศไทย
น้องปืนยังตัวเล็กเกินไป
ต้องให้แม่พาไป อยากจะฝากแบบ ให้แบบยังไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนแล้วอยากให้แบบอยากไปเที่ยวให้น้องปืน เที่ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปมาฝากให้ดูนะคะ
อื ม นี่จะให้ยายทำอะไรให้
ทำอะไรให้ดู
อ่า
หรือว่าใครทำอะไรไม่เป็นเมนู
นะเมนูไหนที่ใครยังทำไม่ค่อยเป็น
ครับ ครับ
ก็ให้ยายทำให้ดู บอกว่าบอกมาท้ายคลิปก็ได้เนาะ
ครับ
อยากชิมเมนูอะไรฝีมือคุณยาย
คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปถ่ายให้
โอเคยายอิ่มแล้ว
โอเค
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากไปสำหรับเมนู ผัดเปรี้ยวหวาน เป็นน้ำหนืด
สีสันสดใส
น้ำหนืดมาก
สีสันสดใสเข้มข้นอ่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องปืนเยอะๆนะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบา
บายบาย
ย
อิ่มอร่อยมากนะ